อันนี้แม่จะเอาตัวหอยสิ <coughs> สมัคร <laughs> ไว้ไว้จองไว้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  ไฟไหม้มันควันแล้วนี่ค่ะ
ไม่เดือดจ้าน่ะหื่นนี่น่ะ
เอาเอา <laughs> ผู้เอ็ดก็สมัคร ไว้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  <coughs> จ้างคนมาลงปัว <coughs> อ้อมห้อย <coughs> ฆ่าคนทั้งประเทศ
อันนั้นใช่ไหม
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง
น้องเฟด
บอม
อยู่ มื้อนี้น้องยูกับสิพาทุกคนมา ทำอะไรน้องบอม
อ้อมหอยเนาะทุกคน
<laughs> มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาอ้อมหอยสู่เนาะเนื่องนอกจากว่ามื้อนั้นน้องยูไปเก็บหอยกับอีเม
เนือง เนืองอยู่
นอกนอกก็ได้เออ
เออ
เนื่องจาก เอ้ยว่าบ่ออกแล้ว <laughs> แล้วเราก็สิพาทุกคนมาอ้อมหอยเนาะตอนนี้เราก็สิพาทุกคนไปเตาะหอยน้ำเฮาก่อนให้มันเคี่ยวแล้วก่อนเนาะ
เคี่ยวแล้ว
<laughs> บ้าพูดว่าก็ได้เอาว่าแหละ
เคี่ยวแล้วเคี่ยวแล้ว
เออเออเออบ่ว่าบ่บ่
เคี่ยวแล้วเนาะแล้วพวกเขาก็สิพากันอ้อมหอยเขาสิขั้นตอนต่อไปเขาต้องต่อยหอยก่อน หลังจากเขาขังในคืนหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปบึ้งเนาะว่าอีแม่ตอนนี้อีแม่กำลังเริ่มจะเตาะเตาะหอย ทาแล้วไป นี่ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็ได้เตาะหอย มาบึ้งวิธี
ตัดก้นหอย
มามาบึ้งวิธีตัดก้นหอยเนาะ ตัดแบบนี้ อันนี้อันนี้หอยเขาไปคั่วตี้แม่อันนี้แม่
อืม จังยังจิ้มไง
เฮา เฮาไปซ่อนบ่พอกินเนาะเฮาก็ไปต่อยเฮาก็ไป
นี่ก็ได้
เฮาก็ไปเก็บมาหอยมาอีก หอยอันนี้เขาว่าเวลาเวลาคั่วน่ะจะแซ่บเนาะแม่เนาะหอยอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะแซ่บบ่บ่เคย
กันนั่นแหละ
บ่เคยบ่เคยกิน เฮาเคยแต่ตำแจ่ว
อืมต่อยอยู่อะอยู่
อ่านะตอนนี้ก็กำลังต่อย หอยจี้
เอาตอนนี้น้องแฟดก็กำลังตัดก้นหอย
เห็น มันง่าย
ตัดก้นหอยเซ็งกันเด้อ
ตัวจริงไม่ได้เปิดเสียงอีกเขาไม่ได้เปิดเสียง
เนาะเฮาก็สิเตาะหลังจากที่เฮาเตาะเสร็จ
เซ็งกันบ้างดูเพื่อแห่งตัดได้หลายเพื่อแห่งตัดได้ไว
ตัดได้บ่บ่แม่ถ้าคอฟาดบ่กอกกอกจังซี่
โอ้ยผาดก็พอทึกงมมัน
เฮาหมดเฮาหมดสามตัวแล้วอีบ่หมดตัวหนึง
เอาได้ละละละ
ใช่มันสลัดเบี้ยงออกมาทางอียุงเบี้ยงออกพี่ไหมคนขี่เบี้ยงออกพี่ไหมแล้วต่อยไหมโอ้ย
ตอนนี้น้องบอมก็โอ้ยบ่แม่นน้องบอมเลยเนาะน้องอยู่
น้องบอมน้องบอม
น้องอยู่นำเลยเนาะน้องอยู่ก็กับน้องบอมก็
เสร็จภารกิจ
เสร็จภารกิจเตาะหอยไปแล้ว
เตาะหอยแล้วนี่เราก็ได้ซ้ำนี้เนาะทุกคน นี่คือหอยที่เราเตาะ
นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้
จะเป็นก้นจุบุจับลาบอยู่สิ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างต่ออีกไป
แล้วก็ไปเอ็ดอ้อม เดี๋ยวไปพ้อกันตอนที่เอ็ดอ้อมเนาะ
ไปเก็บ ไปเอ็ดอ้อมเขาก็สิมาเบิ่งว่าเป็นขั้นตอนแนวใดแล้วสิเอาอย่างใส่ได้เนาะ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องยูกำลังซีอัน ปรุงเครื่อง
ตำเครื่อง
ปรุงเครื่องใส่อัน
ตำเครื่องใส่
ใส่อ้อมหอย
ออมหอย
มันมีอย่างแย่
เครื่องของเฮาก็มีเอามะเผ็ดใส่เลยเนาะตอนที่อีต้องเอามะเผ็ดใส่เอ็ดเผ็ดบ่บอม เอ็ดเผ็ดเนาะจังแซ่บเนาะ
เออเออ น้อยนึงน้อยนึงเอาใส่จักหน่อยละหั่นมาเผ็ด
สี่สี่หน่วยนี่ ห้าหน่วย หกหน่วย
ใส่
เจ็ด
ใส่เจ็ดหน่วยพอ
หน่วย หน่วยน้อยแปดหน่วยโลด
อืมเอาตามเจอ
หัวบ่พอหั่น
เผ็ดกล้องเผ็ดนะ
บ่เผ็ด
เอาฟังคำว่าเผ็ดก็จะว่า
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
โอ้บ่ใส่บ่ตองกันเด้อซื้อเนาะใส่ทอกกันซั่นเลยน้องอยู่
เฮาเก่งเฮาแต่งกินเก่ง
โอ้ซื้อลายขนาด
บาหน่วยเดียวนึง
อ่ะ อันนี้คืออันเมื่อกี้นี่ก็เป็นนัวอันนี้ก็คือเกลือ
เกลือ ไอ้เมื่อกี้นี่เป็นนัวอันนี้เกลือ ใส่น้อยๆก่อนเด้ออย่าคันว่ามันเค็มแล้วเอาคืนบ่ได้
อืม
หาต้องใส่น้อยก่อน โอ้ลืมกระเทียมเนาะ
แน่น <laughs> แต่งกินแบบโอ้โหมามาเนี้ยมากเลยอยู่
บัดเอ็ดแล้วมาแล้วแซ่บตามวาด
แซ่บตา
ตามอันมักเผ็ดให้มันเด็กๆก็จึงเอากระเทียมใส่
ดู
ลองเด่นใส่ตาได้
โอ้ยตากล้อง
มุบตาไว้หน่อยนึงนี่เด้อทุกคน
ตากล้องกันสิย่างนี่แหละเด่นใส่ตาละ มาเอากระเทียมใส่เลย
ตำเด็กละเอากระเทียมใส่เปิ้ไฟมันเทียมจะว่าขึ้นหมดพี่ได้
กระเทียมใส่จากหัว กระเทียมใส่จากหัวหัน
หัวนึง
อืม
เสื้อลายมันขิว เสื้อพอให้มันหอมหอม
มามา
ยังตำให้เด็กๆก่อน
อัน
ต้องตำให้เด็กเนาะ ถ้าบ่เด็กแล้วมันบ่บ่มีรสชาติ
เบิ่ง
นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแตกปานนั้นก็บ่
ยังยังอีกปิ้งนึงนี่
บ่ได้กิน อืม
โอเค
มาเอา
ต่อไปน้องยูจะเอาอันนี้ก็คือข้าวเบื่อเนาะข้าวที่เราแช่น้ำใบมันในมาแล้วเราจะเอาใส่น้ำ
ขั้นตอนต่อไปกันเลย ข้าวเบื่อ จุๆเข้าไปมันนอกเลยเนาะ
ออกเลย
<laughs> ใส่ใส่หลายพอตี
สิหลายพอเราจับออกนี่
เออเอาเอาอีกหน่อยนึงเอาเอาอีกหน่อยนึง
บ่สำนีพอดีแล้วมึงมึงห้อย
เป็นเนออยู่กินข้าวเบื่อนี่วะ
เออเอาเอาสั่ง
เอออืมส้มเจอแล้วบัดนี้
กูว่าบ่จับกูว่าบ่จับบอกก็ได้บ่สามเม็ดนี่ ดำอีกอันนี้นะ
ตำให้มันมุนเนาะแล้วก็สิเริ่ม ขั้นตอนเทละตอนเทละตอนเดี๋ยวน้องยูสิ
นี่ บึ้งบึ้งเทื่อละขั้นตอน มึงสิเอ็ดให้กินนะมื้อนี้นะ
อืมสิเป็นจะกินบ่อยู่
รับประกันบ่เป็นตะกินแน่นอน
เออ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาน้ำมันเสื้อไฟแห้งพด
อืม
อืม
<laughs>
ตัวล่างดีแต่วะผัก
โดยล้างดีแล้ว
เฮาก็บ่เฮาก็บ่เต็มร้อยนะแม่อีบอบล่างนะแม่
หักพอ
อือ
เอาเอาน้ำมันใส่ก่อน เฮาจะอันเอาน้ำ บ่ฟ้าเนาะคือน้ำออกก่อนเพราะว่ามันยันเด่นเด่นถึงตาเฮา หันนั่นเฮาจะเฮาจะคั่วก่อนเพราะว่าคั่วให้เครื่องปรุงของมันน่ะจะเข้าเนื้อเข้าหนังกับน้ำมันเลย
มันจะหอม
จะตี จะตีออกมาแล้วมีกลิ่นหอมออกมา
จะตี ควัน ไม่ดังไฟกับบลุก
ตายห้าแบบนี้นะ
อยู่จะเป็นจะกินไหม น้องยูกับบูฮูเนาะอยู่น้องยูกับบูฮูเนาะน้องยูกับเอ็ดออมห้อยครั้งแรกในชีวิต
มาลุ้นนำกันสิเป็นกินบ่
เบิ่ง อืมอีแม่มาแล้วได้
นี่เนาะเฮาก็เปลี่ยนอีเมเอ็ดแล้วเนาะเพราะว่าน้องยูไปเอ็ดเมื่อกี้นี้อีเมพอดีมาก็เลยว่าบ่ได้เอ็ด
ซื้อมันหลายผู้เสพ
คือมันได้ประเทศนี่เครื่องปรุงอยู่ถ้วยหั่นเฮาตำเมื่อกี้นี่ละเออ ใช่เลย บอมล้างจองให้แด้
กรีดยางน้ำเมื่อกี้ก่อนจ่อยต่ออีกหนึ่งไม่ได้ไปแล้ว
อ่ะแม่
จ่อยจะมากรีดยางกูละ เต็มโป๊ะเต็มโป๊ะกูหรอวะ
น้ำน้ำยาที่เต็มปุ
ได้คันว่าไปสามคนยังไม่ได้แบ่งแล้วที่ไปสี่คนมึงไหม อันนี้อีเมจะเอาตัวหอยสิ <coughs> สมัคร ไว้ไว้จองไว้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  ไฟไหม้มันควันแล้วนี่ค่ะ
ไม่เลยจ้าน่ะหื่นเลยน่ะ
เอาเอา ผู้เอ็ดก็สมัคร ไว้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 
โอ้ย
โอ้แม่ก้อน สร้างคนมาลงปัว อ้อมห้อย ฆ่าคนทั้งประเทศ
อันนั้นใช่ไหม
น้ำน้ำน้ำ
อ่าก็มาเตรียมพร้อม
น้ำแล้วบ่แม่อันนี้น่ะ
เออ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 
เปล่าเดี๋ยว แพ้ไฟแห้งคุณอ่ะ
ฆ่าคนทั้งประเทศแท้ๆ
โอ้ย
อ้อมห้อยครั้งนี้
มัน เออเริ่มมีกลิ่นหอมมาละ เมื่อกี้เริ่มมีกลิ่นไหม
เมื่อกี้นี่เกือบตายแล้วเมื่อกี้ นี่นี่นี่บอมข้าวเบื่อนะบอมเอาข้าวเบื่อซื้อไหม
เอา
ฟ้าว
ข้าววะ เอาเบื่อออกไหม
ฟ้าวคุณบอกนะคุณบอกว่าฟ้าว
เอาเบื่อออกไหม อืมเออหน้าตาก็สิทรงเป็นแต่เนาะเออเมื่อกี้นี้โอ้จนเป็นวัดกับบาดเลย
เอาเกลือมาตัวมา
แซ่บบ่ เอาเกลือเกลือเกลือ
เอาเกลือเกลือเกลือ เอาเกลือ
เกลือ
เกือบหวดอีบอมเนาะ <laughs> อ่ะบอมตีซื้อข้าวเบื่อเลยไหมอะ อ่ะน้ำ
นั่ง
น้ำถอกน้ำซื้ออันนี้ข้าวเบื่อที่น้องยูตำกินอีกเนาะ
ตกลงกันที่มีน้องบอมเลยบ่
บ่มีนะ น้องอยู่กับแม่มื้อนี้นะ
เอาน้องบอมมีส่วนร่วมเนาะมาคนอันนี้เพิ่น
เอา
เอาสิเลยวะ
ออกซะเลย
มาเอาตั้งให้มาเชื่อ
พอปะ
ตึงน้ำใส่
เอาน้ำเสื้อวะ
อีแม่เอาหอมป้อมมาให้เฮาบ่แม่
มา
เสื้อเลยวะ
ก็มาเออ พกเลย
นี่น้องเขาสิเอาปลาแดกใส่ เอาใส่ทั้งกระปุกเลยนะคะ
ใส่น้อยปติ
โอ้ย
เนาะใส่น้อยพูดพอแต่ยอย
เออมา
อีแม่เอ็ดเดินอ่ะอีแม่เอ็ดเดินอ่ะคือจ้าแต่หมดนี่ก็
มัน แน่
นี่
ได้ละ
นี่ก็คือแล้วสิ้นสุดเนาะการเอ็ดอ้อมหอยคาคนทางประเทศ
จับเอาแม่
น้องบอมรู้สึกยังไงเกือบฆ่าคนทางประเทศเนี่ย
ไอ้เป็นวัดเลยเนาะ
เป็นวัดมืดเลยนะเพื่อเดี๋ยวยืนครัวนี่
มันอาจจะมืดๆหน่อยนึงนะทุกคน
มันอาจจะมืดหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราบ่มีไฟมาทางเฮือนครัว
เอาได้ใต้โคมเอา ใต้โคมเอาเลยโคมมืดก็เลยมืดมืด นะ
อ่านว่าละว่าวันสุดครัวมืด
ว่าพันสุดความตกละ
มืดละ
เอาตัวเก่ามาใส่ไหม
ตัวเก้าสิ
ตัวเก้าอยู่เสืออยู่ในตู้อ่ะ
อืม
ตัวเก้าอยู่ในตู้ดีเลยไปเอาไหม
นี่
นี่ว่ะ
เพราะว่าบริษัทมันใจเลย
กระสิไตได้อยู่ โอ้
เออได้สิ
อมตะจริงๆ
ใจสิตัวนี้
เขาว่าบ่ตายก็ได้นะบ่เห็นหุ่งอันเดียวซ้ำเลย
จังน้อยก็ตายไหม
ว่าแล้วตายแล้วตกลงอันนั้นซะเนาะมออหันซะเนาะ เซ็ตแม่นบ่แม่อันนี้แม่อ้อเฮาแม่
ไอ้นี่คือว่าลูก
เซ็ตเลยเนาะทุกคน บ่ทาได้ปรุงเลย <laughs> นี่ก็แล้วแล้วเนาะเดี๋ยวมาบึ้ง ทาให้มันแห้งอีกหน่อยนึงแล้วเราจะใส่หอมเลยเนาะแม่เนาะ
มันเออมันแห้งแล้วเสือหอมเอา
มันแห้งแล้วซื้อหอมเลย
หอม
มันแห้งแล้วใส่หอมมาเบิ่งว่าหน้าตาของอ้อมหอยมันจะเป็นจังไดเนาะแล้วก็มันสิแซ่บบ่น้องน้องบอมเฮ็ดครั้งแรก
รอ
เออว่าแม่นเนาะอีแม่ก็เห็นเห็นกันทุกทุกเทื่อว่าอีแม่เฮ็ดเนาะว่าแม่นเฮาเฮ็ดโอ้ยอายดิ ตอนนี้น้องยูกำลังมันก็แห้งแล้วน้องยูกำลังสิเอาหอมใส่
หอมนี่ก็คือหอม
นี่ก็คือหอม
ซี
หอมซีกับหอมป้อม
หอมซีแล้วก็หอมปลอม
คือผักซี เนาะทุกคนตอนนี้น้องยูกระปงไปที่เรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่ามันจะเป็นจังได
จุบให้ทุกคน
แทนแทนแทนอู้หน้าตามันทรงจะแซ่บขนาดเลยเดี๋ยวน้องยูสิจุ่มให้ทุกคนเบิ่ง ซีม ฮึอีอันนี้ก็
มันจุบเขาก่อน นี่เนาะ เป็นประมาณนี้
นี่เนาะเออว่าตัวหอยสดๆเลย
ถ้าจะกินหอยจะมาเบิ่ง
เอาหอยเอาหอยที่เราไปคั่วนะอยู่ไปคั่วไปคั่ว
เอาหอยเฮาไปคั่ววะเอาตัวใหญ่เนาะ
ไปคั่ว อืมตัวเดียวก็ได้นะ
เอาตัวใหญ่
อืมซีม
เฮาจะจูบบ่ได้เนาะบ่ลองจูบ อืมจูบบ่ได้มันฮ้อน นี่เนาะ
นี่
นี่ นี่ประมาณนี้
ซีม
เอาน้ำซุปก่อนแม่มันจึงแซ่บ อืม
นี่
อืม
อืมแซ่บ
อืมแซ่บกว่าหอยเอ็นกับป้มนุ่ม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราสิมากินข้าวพร้อมกันเลยเนาะทุกคน
เดี๋ยวไปพ่อกันยุ่ง
เขาว่าสร้างมึงสร้างกระสุน ผมเนาะ
นี่เนาะเราก็ได้ตักข้าวมากินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่นี่คือ ปลา
อ้อมหอย
นี่คืออ้อมหอยทุกคน
ให้น้องให้ให้น้องบอมรีวิวอาหารของเราในมื้อนี้
กับ นี่ก็คืออ้อมหอยเนาะแล้วก็นี่ก็คือแกงปลาใส่หมักบวบนี่ก็คือซุปผักพานั่นเองซุปผักพาใส่อัน อัน
ใส่เห็ด
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดบด
ใส่เห็ดบด
และ
และนี่ก็คือ ตัวเอี้ยนนั่นเองตัวเอี้ยน
เฮาปิ้งแห้งเนาะ
เราจะเอ็ดย่างแห้งๆเราจะไปนึ่งอีกแล้วเราจะไปอุ่นแล้วก็ ไปข้างใส่ไฟมันจะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวนี้ให้แม่ซิมตัวหอยนี่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเด้อหมอมนุ่งเสื้อสีแดงอุ่นๆมันอุ่นเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นบรรยากาศที่หนาวขนาดเลย อีแม่กัน
แต่ละคนนุ่งเสื้อเนาะ
อีแม่กันนุ่งเสื้ออีพ่อกันนุ่งเสื้อเนี่ย
อืม แซ่บ
ซิม
บอมไปซอเอาเอาถ้วยเยื่อมาต้งเอาป้องเอาไปอืม
นะเอาไป
เอามาจิ้มแก้มมาค่อนไหม
ใส่นี่ มันเป็นแก้วมัน
ตัวใหญ่เด้อยากกินตัวใหญ่แบบว่าดูดบ่ออกเจ้า
อืม มันจะเป็นหอยเสือทุกคน
เบิ้ง
อืม
แม่กินตัวใหญ่เบิ้งบัดนี้
มันสิหมดถ้วยละ
มาจิ้มข้าวมา
ที่เดี๋ยวบ่มีแม่กินแก้ว
แซ่บสุดๆเลยเอาไปเขาเพื่อกินนะแม่
ฮะ
น้อย
ลุย
หอยบ่ทันตายมันดิ จูบบ่ได้
อืม
นี่กินเบิ่งหอย
กินได้อยู่อะแม่เจ้า เอาบอมสิไปเอาแม่จิ้มแค่วให้เพิ่นก็ไปเอาแม่
มันบ่มี ให้พ่อชิมให้เบิ่ง
อีพ่อยังไม่ได้ซีมเลยเนาะโอ้ย
อืม
แม่มันจิ้มแก้วเนี่ย
ยัง ยังบ่ตาย
มันบ่แม่นมันกินแก้ว
อืม
มันบ่แม่นไม่จิ้มแค่วมันไม่ขี้ตอก
ไม่จิ้มข้าวที่เงินก็เอามา
จ่อยเอ้ยจ่อยเอ้ยจ่อย
สี่ห้าแพ็ค
หาเอาบ่วงทางพอเอาบ่วงหาก้นน่ะทาง
อืม อืม
บ่สนใจน้องยูนะกินเอากินเอา
ยังมากิน
คลิปมากินจ้ะ
หวานเนี่ยหอย
เดี๋ยวน้องยูสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคน นี่เนาะหาสิจูบหอยให้ทุกคนได้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นหอย
หอยเชอรี่
หอยอับปี
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้จะเป็นอืมอะไรวะ ตัวเอี้ยนเนาะทุกคนเป็นเอี้ยนเขาจะกินเขาเบิ่งเลยเบิ่งอยู่กินให้มันเห็นแสงสว่างมาอยู่ <laughs> อืม แซ่บสุดๆเลย
เนาะ ตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็กับพ่อกับแม่ก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะนี่
แป้งเลยฟังกู
อาหารของเฮา
อืม อืม
น้องบอมเนี่ยกินไม่อิ่มสักที สมใจอยากแล้วบ่เจ้า
แซ่บ แซ่บสุดๆเลย
แซ่บหลายเนาะทุกคน หมดเลยอ้อมหอยของเฮาบ่เหลืออีกอย่างเลยมึงไหม
เกลี้ยง อยู่ กลางมัน
เหลือแต่ก้าง
อ๋อ
อันนี้คือตัวขี้เออตัวเอียน
คัน อันนี้คือตัวเอียนเนาะ
เอียนอิ่มหรือเปี้ยงปิ้งเอียน
โอ้แซ่บหลายมื้อนี้นะกินข้าวแซ่บหลายมื้อแม่หมด เหลือเอียน เอียนน้อยนึงเนาะ หอยนี่หมดหมดก่อนหมู่ โอ้มื้อนี้หนาวขนาดเนาะบอมเนาะ
แม่นมื้อนี้หนาว จักองศาบ่
และ ทุกคนดูแลสุขภาพเด้ออากาศหนาวแล้ว
แม่น
เป็นห่วง
อืมเอาว่าเป็นห่วงเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ลมเริ่มพัดมาแบบอากาศตอนนี้มันบ่เป็นแบบหนาวเย็นมันเป็นหนาวลมพัดเนาะเพราะช่วงนี้มันเป็นแบบ
ซึ่งบ้านได้ซึ่งนอนนำซึ่ง
ฟ้าบดดน ฟ้าบดแล้วก็
แหง
ต้มโคอันนี้กินกินแล้วเรา
มีลมน้อยหนึ่ง เฮ็ดให้มันอากาศหนาวแล้วก็ บ่แดดก็ออกอ้าวดนเนาะตอนเช้า
หนาวดิ ถ้าน้องบอมกินบ่อิ่มจักเทื่อแล้วเราก็สิขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เนาะน้องยูจะจบคลิป อ้อมหอยไปเพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญ กดกระ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปก่อน
ให้คลิป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องบอมกับน้องยูเด้อ บ๊ายบาย
เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย